Segment ถัดไปนะคะ เราจะมาหากันว่ามีใครบ้างที่เคยเป็นสมาชิกกับเรามาแล้วครบ หนึ่ง ปี ซึ่งปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เงื่อนไขที่เราจะใช้ก็คือคนที่สมัครสมาชิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อที่เราจะส่ง Special Voucher ไปให้เขานะคะ วิธีการก็คือสร้าง Segment ก่อนค่ะ เริ่มที่การคลิก New Segment ค่ะ ตั้งชื่อ Segment ค่ะ เลือก Database แล้วก็เลือก Condition ของ Segment Segment ตัว Condition ตัวนี้ที่เราจะใช้เราจะเลือกเป็น Demographic และเลือก Attribute ของลูกของ Customer นะคะ นั่นก็คือ Attribute Register Date คนที่เป็นสมาชิกกับเรามาแล้ว หนึ่ง ปีก็คือเราจะหาจากการที่เขาสมัครสมาชิกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะเลือก Attribute เป็น Register Date และเลือก Operator เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ Date และกำหนดวันค่ะ ก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และเขาต้อง Register ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาด้วย เราก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง condition ค่ะ เหมือนเดิมก็คือ Demographic Attribute Register Date น้อยกว่าหรือเท่ากับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ และกด Create ค่ะ อันนี้ Segment นี้เราจะได้คนที่สมัครสมาชิกของกับเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถัดไปเราจะไปสร้าง Segment เพื่อส่ง Special Voucher ให้กับคนใน Segment นี้กันค่ะ คลิกเข้าไปที่เมนูแคมเปญค่ะ คลิก New Campaign ค่ะ และตั้งชื่อแคมเปญค่ะ Special Voucher One Year Member กำหนดวันที่จะส่งแคมเปญค่ะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า และกำหนดช่วงเวลาที่เราจะส่งให้กับลูกค้า อันนี้เราอาจจะส่งให้แต่เช้าเลยเพื่อที่ว่าลูกค้าตื่นมาเราจะได้แบบเห็นเมสเสจนี้เลยนะคะ เลือก Database ของข้อมูลค่ะ คลิก Create Campaign ค่ะ ถัดไปเราจะส่ง message หาลูกค้าผ่านช่องทางไหน ช่องทางที่เราเลือกส่งอันนี้ เราจะเลือกส่งเป็นช่องทาง ไลน์ นะคะ เพราะฉะนั้น Channel ที่เราเลือก เราจะเลือกเป็น ไลน์ ค่ะ แล้วก็มาเลือก Message Type ค่ะ เราจะใช้เป็น Image ค่ะ Title คือ Special Voucher อัปโหลดรูปภาพที่เราจะส่งไปใน ไลน์ นะคะ กำหนดลิงก์ที่เราจะให้ลูกค้าคลิกเข้ามานะคะ อย่างเช่นถ้าคลิกเข้ามาที่รูปภาพนี้ แล้วจะให้ไปแสดงหน้า ไปแสดงหน้าเว็บไหน แล้วก็นำลิงก์ ยู อาร์ แอล ของของหน้านั้นมาใส่นะคะ คลิก Save ค่ะ step สุดท้ายคือเลือก Segment ค่ะ ก็คือ Register in สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราสร้างไว้นะคะ เมื่อถึงวันเวลาที่กำหนดในแคมเปญ ระบบก็จะส่ง Message ออกไปหาคนใน Segment ของเราค่ะ